เรื่องราวของพระนางรัศรินทร์นาคินี พระราชธิดาพญาอนันตนาคราช กับพระมเหสีอุษาอนันตวดีเทวี มีพระวรกายสีทอง กำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพญานาคีที่มีหน้าที่ดูแลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ให้พระแม่รัศมี ณ สวนจำปาพฤกษ์ ระหว่างนั้นได้เรียนรู้วิชาการต่างๆ จากฤาษีหน้าวัว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ทุกๆหนึ่งร้อยปีจะออกดอกทั้งหมดเจ็ดสี ได้แก่ สีทอง สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง และสีดำ โดยแต่ละสีนั้นมีฤทธิ์ต่างกัน พระนางจะเก็บดอกของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ไปให้แก่พญานาคีแต่ละตนที่ทำหน้าที่สกัดน้ำมันจากดอกไม้แต่ละสี โดยดอกสีทองจะสกัดได้น้ำมันสีทอง มีฤทธิ์สร้างแร่ธาตุทองคำในดิน ดอกสีแดงจะสกัดได้น้ำมันสีแดง มีฤทธิ์สร้างแร่ทับทิม ดอกสีเขียวจะสกัดได้น้ำมันสีเขียว มีฤทธิ์สร้างแร่มรกต ดอกสีฟ้าจะสกัดน้ำมันสีฟ้า มีฤทธิ์สร้างแร่อความารีน ดอกสีม่วงจะสกัดน้ำมันสีม่วง มีฤทธิ์สร้างแร่อเมทิสต์ ดอกสีเหลืองจะสกัดน้ำมันสีเหลือง มีฤทธิ์สร้างแร่บุษราคัม และดอกสีดำจะสกัดน้ำมันได้สีดำ มีฤทธิ์สร้างแร่นิล โดยพญานาคแต่ละตนนั้น ต่างมีหน้าที่ดูแลสมบัติอัญมณีและธาตุต่างๆนี้ ภายใต้ผืนพิภพแห่งนี้ อันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และความสมดุลของสรรพสิ่ง เพราะหินแร่แต่ละชนิดนั้น ต่างมีอำนาจฤทธิ์ในตัวของมันเอง พระนางรัศรินทร์นาคินี มีอายุขัยในเมืองนาค สามพัน ปีทิพย์ เมื่อหมดอายุขัยก็ได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สืบต่อไป